ผมก็แค่ล็อกประตูตอนเล่นเกมอยู่ในห้องนอน ใครจะไปคิดล่ะ ว่าภรรยาที่แต่งงานกันมา3 ปีจะระเบิดอารมณ์ออกมาทันที พุ่งเข้ามากล่าวหาว่าผมนอกใจ แถมยังร้องให้ฟูมฟายจะหย่าให้ได้ วันแรกหลังจากที่ตกลงจะหย่า ผมเดินอย่างไร้จุดหมายอยู่บนถนนพลางถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อย ผมคอมเมนต์ในโซนคอมเมนต์ไปส่งเดชว่าผมกำลังจะหย่าแล้ว ขอเศรษฐินีสักคนมาเลี้ยงดูผมที นิสัยดีงานดี รับรองผล 100% หลังจากโพสต์ไป ผมก็กลับมาที่ห้องเช่าแล้วจัดของง่ายๆ เพิ่งจะเอนตัวลงบนเตียงเตรียมพักผ่อน แต่ใครจะคิดว่าข้างนอกจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา ใครนะผมเปิดประตูด้วยความสงสัย ไม่คิดว่าพอเปิดประตูออกไป ก็ถูกชายชุดดำหลายสิบคนล้อมไว้ เห็นเพียงร่างที่ผอมเพรียว สูงระหงเดินออกมาจากกลุ่มคน เธอสวยเย็นชา ผมยาวสลวยปล่อยตามธรรมชาติ ผิวพรรณเรียบเนียนราวดั่งงาช้าง พูดตามตรงนะผู้หญิงแบบนี้ ผมมีชีวิตอยู่มานานขนาดนี้ ยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นในระยะใกล้ขนาดนี้มาก่อน พวกคุณเป็นใคร ผมอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากถาม และในหัวก็รีบคิดทบทวนอย่างรวดเร็ว ว่าตัวเองติดหนี้ใครอยู่หรือเปล่า ทันใดนั้นเลขาหญิงคนหนึ่งก็ก้าวขึ้นมาข้างหน้า เธอกระแอมเล็กน้อย แล้วพูดว่า นี่คือคุณไปหลิงซวงประธานบริษัทไปซื่อกรุ๊ปค่ะ วันนี้ตั้งใจมาหาคุณโดยเฉพาะ ได้ยินดังนั้นผมก็อึ้งไปเลย ไปหลิงซวง ในข่าวลือไม่เพียงแต่เธอจะมีหน้าตาสวยงามอย่างยิ่ง แต่ยังเป็นหญิงแกร่งในวงการธุรกิจอีกด้วย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเธอยังเป็นถึงลูกสาวเจ้าพ่อ มีอิทธิพลครอบครัวที่แข็งแกร่งและทรัพย์สมบัติมหาศาล เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าเธอมาหาผมทำไม ด้วยความสงสัยในใจ ผมจึงเอ่ยปากถามออกไปว่ามาหาผมมีธุระอะไรงั้นเหรอ ไปหลิงซวงไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแค่นั่งลงบนโซฟาเก่าๆของผมเบาๆ ไขว่ห้าง สายตาที่เย็นชาจ้องมองมาที่ผมตรงๆ แล้วพูดขึ้นมาเรียบๆว่าฉันต้องการมีลูกกับคุณ อะไรนะ ลูกสาวเจ้าพ่อมาบอกว่าจะขอมีลูกกับผม ผมอดไม่ได้ที่จะถามย้ำคุณจำคนผิดหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันนะ ผมกำลังจะกลายเป็นคนหย่าร้างแล้วนะ สีหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งเหมือนเดิมไม่ผิด คนที่ฉันตามหาก็คือคุณ ผมงงไปหมดเลย ในใจก็คาดเดาว่าเธออาจจะกำลังล้อเล่น หรือว่าข้อความที่คอมเมนต์ไปวันนี้มันเป็นจริงขึ้นมา ไปหลิงซวงมองทะลุความสงสัยของผม อธิบายอย่างใจเย็นว่าฉันต้องการมีลูกหนึ่งคน แต่ฉันเป็นคนมีลูกยาก ธนาคารอสุจิในประเทศไม่เข้ากับฉัน วันนี้บังเอิญตรวจเจอตัวอย่างของคุณ ซึ่งเข้ากับฉันได้ดีมาก อัตราการตั้งครรภ์สูงถึง 100% แต่คุณไม่ใช่ผู้บริจาคอสุจิ ฉันต้องการความยินยอมจากคุณ พอได้ฟังเธอพูดแบบนั้น ผมถึงนึกเรื่องที่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเมื่อวานออก ผมได้ยินหมอชมว่าผมเป็นผู้ชายคุณภาพสูง มีจำนวนอสุจิเยอะ ว่ายเร็วและแข็งแรงมาก แต่ไม่คิดเลยว่าพล็อตเรื่องน้ำเน่าอย่างเศรษฐินีจ้างคนมีลูกด้วยราคาสูง จะเกิดขึ้นกับตัวเอง เลขาได้ยื่นสัญญาฉบับหนึ่งมาให้ ให้กำเนิดลูกหนึ่งคนรางวัลเงินสด50 ล้าน บ้านพักใจกลางเมืองมูลค่า100 ล้านหนึ่งหลัง แฝด2คนรางวัล220 ล้าน บ้านพักวิวทะเลราคาไม่ต่ำกว่า80 ล้าน3หลัง กรรมสิทธิ์ในถนนช้อปปิ้ง1สาย แฝดชายหญิงรางวัล330 ล้านบ้านในย่านโรงเรียนใจกลางเมือง เรือยอชต์มูลค่า30 ล้าน1ลำ และกรรมสิทธิ์ในบริษัทเสื้อผ้าในเครือ นี่มันคือชีวิตจริงของเรื่องยิ่งมีลูกยิ่งรวยเหรอเนี่ย เงื่อนไขนี้ทำเอาใจผมสั่นไหวเล็กน้อย แต่ผมก็ยังส่ายหน้าขอโทษครับ ผมไม่เซ็นได้ยินดังนั้น ไปหลิงทรงขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่พอใจคุณเสนอเงื่อนไขมาใหม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงื่อนไขครับ ผมถอนหายใจราคาที่คุณเสนอมาสูงมากจริงๆแต่ผมไม่อยาก มีลูกกับผู้หญิงที่ไม่มีความรู้สึกต่อกัน พูดจบปุ๊บ สีหน้าของไปหลิงซวงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้บังคับ เธอวางนามบัตรใบหนึ่งไว้บนโต๊ะเบาๆและทิ้งท้ายไว้เย็นชาว่าคิดได้แล้วค่อยมาหาฉัน จากนั้นก็หันหลังพาคนจากไป ผมเก็บนามบัตรใบนั้นใส่ลิ้นชักไปส่ง ในใจยังไม่สงบดี ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายจากภรรยาตามสัญญาซูเนียนฉิน พอรับสาย เสียงของเธอก็เย็นเยียบจนบาดกระดูกเจียงหยวน หน้าขยะแขยงสิ้นดี ที่แท้คุณยอมหย่า ก็เพื่อที่จะไปทำอะไรไม่ดีไม่งามข้างนอกนี่เอง อะไรนะได้ยินดังนั้นผมก็งงไปหน่อย ซูเนียนฉินพูดอย่างรังเกียจว่าอย่าเรียกฉันว่าเนียนฉิน ฉันกับคุณไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ฉันเสียใจจริงๆที่ต้องมาอยู่กับผู้ชายหน้าไว้หลังหลอกอย่างคุณ มาตั้ง3 ปีเต็ม คำพูดแต่ละคำของเธอเข้ามาในหูของผม ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด มีอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่า จะมีอะไรเข้าใจผิดได้ยังไง การที่ฉันหย่ากับคุณน่ะถูกแล้ว แสงจันทร์ในใจของฉันดีกว่าคุณเยอะ อย่างน้อยเขาก็ไม่ทำเรื่องผิดพลาดระดับต่ำแบบนี้ โชคดีที่3 ปีมานี้ฉันไม่เคยใจอ่อนกับคุณ ไม่อย่างนั้นคนที่จะเสียใจก็คือฉัน ซูเนียนฉินพูดอย่างเกลียดชัง ต่อไปนี้อย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีก ผมยืนฟังคำพูดเหล่านั้นอย่างเหม่อลอย ดีเลยผมก็ไม่อยากเจอคุณเหมือนกัน ผมชิงวางสายก่อนเธอ ในขณะนี้ภาพความทรงจำต่างๆที่เคยอยู่กับซูเนียนฉิน ก็ฉายว่าผ่านหน้าผมไปอย่างรวดเร็ว ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ที่ทำให้เธอโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้น ตริ้งโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่สายของซูเนียนฉิน แต่เป็นเพื่อนสนิทเสี่ยวเจี้ยนเจียงหยวน นายช่วยดูให้ฉันหน่อยสิ ว่าถุงน่องสีดำของฉันตกอยู่ที่บ้านนายหรือเปล่า ได้ยินดังนั้นผมถึงนึกขึ้นได้ว่าตอนที่เสี่ยวเจี้ยนกลับไป ถุงน่องสีดำที่ใส่มาด้วยหายไป พอนึกถึงท่าทีโกรธเกรี้ยวของซูเนียนฉินเมื่อกี้ ผมก็ไม่อยากจะไปปรากฏตัวที่บ้านตระกูลซู ซูเนียนฉินก็ไม่ต้อนรับผมด้วยเพื่อนเอ๋ยช่วยหน่อยนะ นั่นมันถุงน่องบาลองเซียก้านะแพงมากเลย ใช้เงินค่าขนมทั้งเดือนของฉันเลยนะ ฉันยังกะว่าจะเอากลับมาใช้ซ้ำไปงานคอสเพลย์ด้วย เห็นผมยังลังเล เสี่ยวเจี้ยนก็เกือบจะร้องไห้ออกมาแล้ว ก็ได้ เดี๋ยวฉันลองดูแล้วกัน วันรุ่งขึ้น ผมมาที่บ้านตระกูลซูด้วยใจที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อม พวกแม่บ้านที่กำลังทำงานอยู่พอเห็นผมเข้าประตูมา ก็ดีใจมาก เจียงหยวนคุณกลับมาได้ยังไงคะ ผมเป็นที่รักของทุกคนใน5 ปีนี้ผมปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม ดูแลพวกแม่บ้านเป็นอย่างดี ดังนั้นพอพวกเขารู้ว่าผมจะไป ก็เสียดายกันมาก ผมยิ้มเล็กน้อย ผมมาเอาของ บางอย่างนะครับในขณะที่ผมกำลังจะเดินผ่านสวน เข้าไปในบ้าน ก็เหลือไปเห็น ผู้ชายที่นั่งอ่านบทละครอยู่บนเก้าอี้ในสวน เขาเงยหน้าขึ้นมาสบตากับผม หน้าตาของอีกฝ่ายคล้ายกับผมอยู่5-6 ส่วน ผมจำได้ในทันที ว่าอีกฝ่ายก็คือแสงจันทร์ในใจของซูเนียนฉินลู่เฉิง ลู่เฉิงเป็นลูกคนรวย เข้าวงการตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อ5 ปีก่อนก็มีชื่อเสียงในประเทศพอสมควรแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไม ตอนนั้นถึงได้หายหน้าหายตาไปเฉยๆ เลือกที่จะไปต่างประเทศ การกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง ผมไม่คิดว่าลู่เฉิงจะอยู่ที่นี่ด้วย นี่ถือเป็นการเจอกันครั้งแรกของผมกับลู่เฉิง ผมรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยพยักหน้าให้ลู่เฉิง และตั้งใจจะรีบเดินเข้าบ้านไป แต่กลับได้ยินเสียงเย็นชาของลู่เฉิงว่าไง เงินขาดมือเหรอ ถึงได้มาขอค่าเลิกราผมหยุดชะงักฝีเท้า หันไปมองก็สบกับสีหน้าที่ไม่พอใจของอีกฝ่าย คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ต้องการเงิน ผมตอบกลับอย่างเรียบเฉยไม่ต้องการเงิน งั้นก็คงมาของคืนดีสินะ ลู่เฉิงพูดอย่างเยาะเย้ยได้ยินว่านายเป็นนักเขียนนิยาย อย่ามโนไปหน่อยเลย นิยายห่วยๆที่นายเขียนไม่กี่เรื่องจะทำเงินได้สักเท่าไหร่ ยังไม่พอให้ฉันซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งเลย จะเลี้ยงดูเนียนฉินได้เหรอ เขาลุกขึ้นยืนขวางหน้าผมไว้ไสหัวไป ผมตวาดออกไป ทำไมล่ะพูดความจริงแล้วมันแทงใจดำหรือไง เนียนฉินไม่มีทางกลับไปหาคนอย่างนายหรอก เรื่องที่พวกนายเป็นสามีภรรยากันตามสัญญาฉันรู้หมดแล้ว ฉันขอเตือนนายว่าอย่ามาเล่นลูกไม้ รับเงินแล้วไสหัวไปซะ ฉันเกลียดไอ้พวกหน้าเงินอย่างนายที่สุด จากนั้นเขาก็หยิบแหวนเพชรดวงหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ผมตกใจเล็กน้อย นั่นเป็นแหวนเพชรที่ผมซื้อให้ซูเนียนฉิน ตอนนั้นผมใช้เงินเดือนไปกว่าครึ่งปี ถึงจะซื้อแหวนเพชรดวงนี้ให้เธอได้ ไม่รู้ว่าแหวนเพชรไปอยู่ในมือของลู่เฉิงได้อย่างไร ลู่เฉิงเย้ยหยันว่านี่ซูเนียนฉินให้มา ไม่มีใครเคยบอกนายหรือไง ว่าเพชรเม็ดเล็กที่ต่ำกว่า1 กะรัตมันไม่มีราคา นายนี่กล้าดีนะที่เอาของถูกๆแบบนี้มาหลอกเนียนฉิน คืนมาให้ผมนะแววตาของผมเย็นชาลงในทันที ลู่เฉิงหัวเราะเยาะแล้วโยนมันทิ้งเข้าไปในพุ่มดอกไม้ อยากได้ก็ไปหาเอาเองสิ เมื่อเห็นแสงแวววาวนั้นหายไปในพุ่มดอกไม้ หัวใจของผมก็เจ็บแปลบขึ้นมา รีบพุ่งเข้าไปหาแหวนเพชรทันที แหวนเพชรตรงนี้มีความหมายกับผมมาก มันเคยเป็นตัวแทนความทรงจำส่วนหนึ่งของผม และยังเป็นความจริงใจทั้งหมด ผมรีบร้อนหาแหวนเพชร พุ่มดอกไม้ที่หนาแน่นเต็มไปด้วยหนามกุหลาบ ในขณะที่ผมกำลังพยายามหาแหวนอยู่ เงาดำเงาหนึ่งก็ทาบทับลงบนตัวผม ไม่ทันที่ผมจะได้ทันตั้งตัว ฝ่ามือของผมก็ถูกรองเท้าของอีกฝ่ายเหยียบลงอย่างแรง ความเจ็บปวดแล่นเข้ามาผมไม่อยากจะต่อกรกับลู่เฉิง เพราะผมไม่อยากสร้างเรื่องให้มันวุ่นวาย แต่ไม่คิดว่าลู่เฉิงจะยิ่งได้ใจ เมื่อสบตากับรอยยิ้มที่ได้ใจของลู่เฉิง ในตาของผมก็หรี่ลง เปรี้ยง ผมไม่ลังเลที่จะจับตัวลู่เฉิง แล้วทุ่มเขาข้ามไหล่อย่างแรง ลู่เฉิงไม่ทันตั้งตัวล้มลงไปในพุ่มไม้ จากนั้นหนามแหลมของดอกไม้ ก็ทิ่มแทงร่างกายเขาจนเลือดไหลซิบๆ ในตาของผมเย็นชา ผมเหยียบลงบนใบหน้าของลู่เฉิงอย่างไม่ปราณี ผมไม่ใช่คนที่จะมารังแกกันง่ายๆ นายรังแกฉัน1 ส่วน ฉันจะเอาคืนนาย10 ส่วน นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใครกล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ในขณะที่ลู่เฉิงกำลังด่าทอไม่หยุด ผมก็คว้าดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วยัดเข้าไปในปากเขาอย่างแรง กลิ่นดินคละคลุ้งอยู่ในท้องของลู่เฉิง เขาอาเจียนออกมาไม่หยุด ผมขมวดคิ้วอย่างรังเกียจ แล้วก็ค้นหาในพุ่มดอกไม้ต่อ หลังจากหาแหวนเพชรเจอผมก็เดินออกจากบ้านตระกูลซูโดยไม่หันกลับไปมอง ออกจากบ้านตระกูลซูเดินอยู่บนถนนจู่ๆฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ทำไมจู่ๆฝนถึงตกหนักขนาดนี้ พยากรณ์อากาศก็ไม่ได้บอกว่าจะมีฝน คนเราพอถึงคราวซวย ดื่มน้ำยังติดซอกฟัน ผมวิ่งเพื่อหาที่หลบฝน แต่รอบๆไม่มีอะไรให้กำบังเลย ดวงตาของผมแดงก่ำเล็กน้อย ผมที่เคยหยิ่งผยองไม่เคยยอมใคร ยกแหวนเพชรในมือขึ้นมา ในตอนนี้รู้สึกสิ้นหวังถึงขีดสุด ผมไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทนุถนอม ในสายตาของเธอ มันกลับไม่มีค่าอะไรเลย เดิมทีมันก็เป็นแค่ข้อตกลง ผมต้องออกไปมันก็เป็นเรื่องปกติ ได้แต่โทษตัวเองที่ดูแลหัวใจไว้ไม่ดี ไปรักคนที่ไม่ควรรัก ในตอนนี้ฝนเม็ดใหญ่ทำให้สายตาผมพร่ามัว ทั้งตัวอ่อนแรงไปหมด ในขณะที่สติผมกำลังเลือนลาง รถโรลรอยคันหนึ่ง ก็จอดลงตรงหน้าผมอย่างสง่างาม ผมเงยหน้าขึ้นอย่างงงๆ ก็พบว่ามีร่มคันหนึ่งกางอยู่เหนือหัวผม ผู้หญิงที่ปรากฏตัวตรงหน้า มีความงามที่แฝงไปด้วยความก้าวร้าว ผู้หญิงคนนั้นมองดูสภาพที่สิ้นหวังของผม หัวใจก็กระตุกเล็กน้อย เมื่อเห็นชายหนุ่มกลางสายฝนมีแววตาที่เจ็บปวด ผมหัวเราะเยาะตัวเองเล็กน้อย และขยับริมฝีปาก ผมตกลง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นฉายแววประหลาดใจ พูดจบผมก็รู้สึกหมดแรง ทั้งร่างล้มลงไปในอ้อมกอดของผู้หญิงคนนั้น ในเวลาเดียวกัน ที่บ้านตระกูลซูซูเนียนฉินที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน เดินหาวลงมาจากชั้นล่าง คืนแรกที่ผมจากไปเธอก็นอนไม่หลับ เมื่อก่อนเวลาที่เธอนอนไม่หลับ ก็จะได้ดื่มนมอุ่นๆที่ผมต้มให้ หรือไม่ผมก็จะนั่งเฝ้าข้างเตียงร้องเพลงกล่อมเธอ แต่ตอนนี้ทั้งหมดนั้นหายไปแล้ว เธอพลิกตัวไปมาก็ยังนอนไม่หลับ จนกระทั่งถึง8 โมงเช้า แล้วอาศัยยานอนหลับถึงจะพอหลับได้ หลับไปไม่ถึง3 ชั่วโมงก็ตื่นอีก ต้องรู้ไว้นะว่าเมื่อก่อน ถ้าผมรู้ว่าเธอแอบกินยานอนหลับ จะต้องโดนผมดุอย่างแรง และเธอก็จะยอมโดนดุแต่โดยดี แต่ตอนนี้ไม่มีใครมาว่าเธออีกแล้ว ในใจของซูเนียนฉินรู้สึกขมขื่นอย่างยิ่ง ตอนนั้นเองเธอก็เห็นคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ใช้ถุงน้ำแข็งประคบหน้าอยู่ เขาดูมอมแมม เสื้อผ้าก็เปรอะเปื้อนสกปรก คุณเป็นอะไรไป ซูเนียนฉินถามลู่เฉิงด้วยความประหลาดใจ ลู่เฉิงสบตากับเธอ แล้วรีบเบือนหน้าหนีหลบสายตาเธอ จากนั้นก็แกล้งทำเป็นคนเข้าใจโลก หัวเราะแห้งๆ ไม่เป็นไรผมแค่พลั้งมือทำตัวเองเจ็บหน้า พักฟื้นไม่กี่วันก็หายแล้ว อย่าไปโทษเจียงหยวนเลย ซูเนียนฉินอึ้งไปเลย เจียงหยวนกับเขามีอะไรเกี่ยวข้องกัน ลู่เฉิงก้มหน้าลงดูน่าสงสาร ดูเหมือนว่าเขาจะยังตัดใจจากคุณไม่ได้ เขามาที่บ้านเพื่อจะขอคืนดีกับคุณ ผมกลัวว่าเขาจะมาตะแยคุณอีกเลยอยากให้เขาไป ผลคือเขาโกรธ เลยมาลงไม้ลงมือกับผม เขาถอนหายใจแล้วพูดต่อ คงเป็นเพราะผมพูดแรงไปหน่อยละมั้ง แต่เจตนาของผมดีนะ เพราะผมจริงจังกับคุณ ไม่อยากให้เขามาเป็นก้างขวางคอเราอีก ได้ยินดังนั้นดวงตาของซูเนียนฉินก็เป็นประกายขึ้นมาทันที เขามาขอคืนดีกับฉันเหรอ แถมยังลงไม้ลงมือกับคุณด้วย เมื่อวานเห็นเจียงหยวนเย็นชาขนาดนั้น ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรกับเธอเลยแม้แต่น้อย ที่จริงแล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเธอนี่นา และก็คงจะเสียดายเธออยู่เหมือนกันสินะ แค่ปากแข็งไม่ยอมพูดออกมา ลู่เฉิงเห็นซูเนียนฉินไม่มีท่าทีโกรธเลยแม้แต่น้อย กลับกันพอได้ยินคำพูดของเขากลับยิ้มอย่างสดใส ทำเอาเขางงไปเลย ทำไมซูเนียนฉินถึงได้ดีใจขนาดนั้น เห็นเขาโดนทำร้าย ไม่ควรจะสงสารเขาแล้วไปโกรธเจียงหยวนเหรอ ลู่เฉิงแกล้งสูดหายใจเข้าลึกๆพลางลูบแก้มตัวเองเจ็บจัง ซูเนียนฉินถามย้ำเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ ลู่เฉิงแซงทำเป็นน่าสงสาร เจ็บมากเลยเขาลงมือหนักมาก ได้ยินดังนั้นซูเนียนฉินก็ยิ่งยิ้มกว้างงั้นก็ดีแล้ว ปกติเจียงหยวนอ่อนโยนจะตาย แต่กลับลงมือกับลู่เฉิงได้หนักขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาแคร์เธอมาก ความหงุดหงิดเดิมของซูเนียนฉินหายไปเป็นปลิดทิ้ง เมื่อเห็นปฏิกิริยาของซูเนียนฉิน ไม่เหมือนกับที่เขาคาดไว้ ลู่เฉิงก็ใจเสียไปครึ่งหนึ่ง ทันใดนั้น ซูเนียนฉินก็ถามอย่างร้อนรนว่าแล้วเขาล่ะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เมื่อเห็นดังนั้น หัวใจของลู่เฉิงก็ดิ่งวูบลงไปทันที บทละครมันพังแล้วเหรอ ทำไมเนื้อเรื่องมันกลับตาลปัตรแบบนี้ เนียนฉินเขาสำคัญกว่าผมเหรอ คุณคงไม่ได้จะไปหาเขาอีกใช่ไหม ซูเนียนฉินสบตากับสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเศร้าของลู่เฉิง ผมรอคุณมาตั้ง5 ปีเต็มนะ ทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บคนเดียว ต่อสู้กับโรคร้ายในต่างแดน ก็เพื่อหวังว่าวันหนึ่งผมจะได้กลับมาอยู่ข้างๆคุณ แต่ผมไม่คิดว่าคุณจะมีคนอยู่ข้างๆตลอด พูดไปลู่เฉิงก็บีบน้ำตาออกมา ใช้ทักษะการแสดง ที่สั่งสมมาหลายปีในฐานะนักแสดงออกมา คุณอยู่กับเขามา3 ปีแล้ว เขาเหมือนเป็นคนในครอบครัวของคุณมากกว่า การที่คุณใส่ใจเขาก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณไม่ต้องการผมแล้วก็บอกผมมาคำหนึ่ง ผมพร้อมจะจากไปทุกเมื่อ ยังไงซะผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน นี่ทำให้ซูเนียนฉินทุกข์ทรมานใจอย่างมาก เมื่อวานนี้ เธอเพิ่งรู้ว่าลู่เฉิงเป็นโรคหัวใจเมื่อ5 ปีก่อน เขาแค่กลัวว่าจะมาถ่วงเธอ ถึงได้จากไปโดยไม่บอกลา ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในต่างประเทศตลอด ลู่เฉิงก็เพิ่งจะเมื่อไม่นานมานี้ ที่ได้ทำบายพาดหัวใจ ถึงจะควบคุมอาการได้ แต่โรคหัวใจก็อาจจะกำเริบขึ้นมาได้ทุกเมื่อ เขาถึงไม่อยากจะทิ้งความเสียใจไว้แล้วรีบบินกลับมา คิดถึงตรงนี้ซูเนียนฉินก็สงสารอาเฉิง คุณอย่าคิดมากเลยนะ ยังไงคุณก็สำคัญที่สุด ซูเนียนฉินปลอบโยนอย่างอ่อนโยน งั้นก็ดีแล้ว ผมนึกว่าคุณจะไปมีใจให้หัวขโมยซะอีก หัวขโมยเหรอคุณไม่รู้เหรอ เขาขโมยแหวนเพชรของคุณไป อะไรนะซูเนียนฉินได้ยินคำเตือนของลู่เฉิง ก็รีบก้มลงคลำนิ้วกลางของตัวเอง แต่กลับพบว่ามันว่างเปล่า แหวนเพชรตรงนี้นอกจากตอนอาบน้ำแล้วเธอไม่เคยถอดเลย แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เจียงหยวนขโมยแหวนของคุณไป บอกว่าตอนนี้คุณไม่คู่ควรที่จะเป็นเจ้าของมันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปให้คนอื่น เป็นไปได้ยังไง เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ซูเนียนฉินไม่เชื่อตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี ที่บ้านไม่เคยมีของหายเลย ถึงแม้เขาจะเซ็นสัญญากับเธอ แต่เขาก็ทำเพื่อหาเงินค่ารักษาพยาบาลให้แม่ของเขา ไม่ใช่คนหน้าเงินแบบนั้น กลับกันเขายังซื้อของให้เธอตั้งมากมาย ค่าโทรศัพท์ของเธอไม่เคยถูกตัด เพราะเขาจะคอยเติมให้เป็นประจำ เธอแค่เหลือบมองตุ๊กตารุ่น limited ในตู้คีบตุ๊กตา เขาก็สามารถอยู่ตรงนั้นได้ทั้งบ่ายโดยไม่ไปไหน ใช้เงินอย่างไม่ย่อท้อ ก็เพื่อที่จะคีบตุ๊กตาที่เธอชอบให้ได้ ซูเนียนฉินยิ่งคิดน้ำตาก็ยิ่งคลอ งั้นเขาไม่เคยทำอะไรผิดต่อคุณเลยเหรอ หรือว่าเขาจะล้างสมองคุณไปแล้ว เมื่อได้ยินคำเตือนของลู่เฉิง ในหัวของซูเนียนฉิน ก็พลันนึกถึงเรื่องที่ผมแอบซ่อนถุงน่องไว้บนเตียง ใช่สิ5 ปีแล้ว เธอคิดว่าตัวเองเข้าใจเขา แต่เขาเล่า ก็ยังไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น บางทีเจียงหยวนอาจจะแค่แซงทำมาโดยตลอด คิดถึงตรงนี้ ซูเนียนฉินก็เม้มปากแน่น คุณพูดถูก ฉันไม่มีวันให้อภัยเขาเด็ดขาด ฉันไม่ควรเข้าข้างเจียงหยวน ไม่ควรพูดแทนเขา ไม่อย่างนั้นก็จะตกหลุมพรางของเขา เจียงหยวนเป็นแค่นักต้มตุ๋นมาโดยตลอด เขาแค่หลอกลวงเธอมาตลอด มีแสงจันทร์ในใจที่รักเธออย่างสุดซึ้งอยู่แล้ว ทำไมเธอต้องไปคิดถึงเจียงหยวนด้วย เมื่อเห็นท่าทีเกรี้ยวกราดของซูเนียนฉิน มุมปากของลู่เฉิงก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างลับๆ ซูเนียนฉินยังคงหลอกง่ายเหมือนเดิม ต่อให้เขาจะโกหกยังไง เธอก็จับไม่ได้อยู่ดี อีกด้านหนึ่งในโรงพยาบาลคุณฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองกำลังให้น้ำเกลืออยู่ แผลบนมือทั้งหมดถูกทำแผลแล้ว และที่ริมหน้าต่างไม่ไกล ไปหลิงซวงกำลังก้มหน้าอ่านเอกสารอยู่ ตื่นแล้วเหรอเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามอง แค่พูดขึ้นมาเรียบๆ ผมนึกขึ้นได้ว่าก่อนจะสลบไปเจอไปหลิงซวง ขอบคุณที่พาผมมาส่งโรงพยาบาล ดวงตาที่สวยงามของไปหลิงซวงหยุดนิ่ง คำพูดก่อนที่คุณจะสลบไปยังใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้ครับ ทันใดนั้นคุณก็รับสัญญามาจากมือของไปหลิงซวง แล้วเซ็นชื่ออย่างไม่ลังเล วันนี้เลยไหม ริมฝีปากแดงของไปหลิงซวงยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม วางใจเถอะ ฉันยังไม่บ้าเลือดขนาดรีดเค้นเอาน้ำเชื้อตอนนี้หรอก ในดวงตาฉายแววหยอกล้อ รอให้คุณหายดีก่อนก็ยังทัน อาหารเย็นของคุณ คือโจ๊กหอยเป๋าฮื้อทะเลกับเครื่องเคียง5อย่าง เสี่ยวหลงเปาแป้งบาง1เข่ง และปลาท่องโกหมูหยองกรอบกับแพนเค้กผักโขม ยังมีมูสของหวานหลังอาหาร และผลไม้สดรวมอีก เรียกได้ว่าอลังการมาก และยังเป็นอาหารระดับภัตตาคาร5ดาว ที่เชฟใหญ่เป็นคนทำ ชุดหนึ่งคงหลายพัน คุณรู้สึกเกรงใจอย่างยิ่ง แต่ไปหลิงซวงกลับขยับริมฝีปากแดงเล็กน้อยนี่เรียกว่าดีแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณยังป่วยอยู่ ต้องกินอาหารรสจืดฉันคงให้คุณกินของที่ดีกว่านี้ ได้ยินดังนั้นคุณก็แค่อึ้งไป เพราะเธอมีความสามารถพิเศษนี้จริงๆ หลังจากนั้นไม่กี่วัน อาการป่วยของคุณก็หายดี ตามสัญญา คุณได้เก็บเชื้ออสุจิไว้ ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ไข่ที่ไปหลิงซวงเก็บไว้ก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นตัวอ่อน และถูกฝังเข้าไปในมดลูกของไปหลิงซวง ตอนนี้อัตราการตั้งครรภ์สูงมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไปหลิงซวงจะตั้งครรภ์ในไม่ช้า ถ้าตั้งครรภ์สำเร็จ ให้รีบแจ้งผมทันที คุณหยุดไปครู่หนึ่ง ในฐานะที่เป็นพ่อของเด็ก ผมก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ ทันใดนั้นผมก็เห็นผู้หญิงที่เคยเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง แสดงความอ่อนโยนออกมาเป็นครั้งแรก เธอก้มหน้าลงลูบท้องเบาๆแน่นอน ฉันหวังว่าจะตั้งท้องสำเร็จมากกว่าใคร เมื่อเห็นดังนั้นผมก็สงสัยมาก ไปหลิงซวงยังสาวขนาดนี้ และยังเป็นลูกคนเดียว เป็นผู้หญิงเก่งในเรื่องงาน ทำไมถึงรีบร้อนอยากมีลูก ไม่ควรจะมุ่งมั่นกับงานเหรอ ไม่กลัวว่าลูกจะกระทบกับงานของเธอเหรอ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมควรจะไปคิดมาก เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ อีกด้านหนึ่งบ้านพักตระกูลซู ซูเนียนฉิน พอกินถั่วแดงเปลือกส้มที่เชฟเพิ่งทำเสร็จ ก็ถุยออกมาทันที ทำไมถึงไม่อร่อยขนาดนี้ รสชาติไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย พ่อบ้านมองดูคนที่กำลังโมโห ซูเนียนฉินอธิบายว่า เมื่อก่อนของหวานทั้งหมดเจียงหยวนเป็นคนทำ จะให้ผมโทรไปถามสูตรจากเจียงหยวนไหมครับ เชฟจะได้ทำให้คุณทานใหม่ ซูเนียนฉินชะงักไปเพิ่งนึกขึ้นได้ ทุกครั้งเจียงหยวนจะยุ่งอยู่ในครัว เธอค่อนข้างเลือกกิน เขาก็เลยพยายามทำของหวานให้เธอ โดยพื้นฐานแล้วแต่ละสัปดาห์จะไม่ซ้ำกันเลย เชฟที่บ้าน ก็จ้างมาจากโรงแรม5ดาวเป็นเชฟใหญ่เลยนะ แต่ว่า เธอก็ยังรู้สึกว่ายังไงก็สู้ที่เจียงหยวนทำไม่ได้ แต่พอนึกถึงเรื่องที่เจียงหยวนนอกใจ ซูเนียนฉินก็หงุดหงิดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกต่อไปนี้อย่าพูดถึงเขา ชื่อของเขาได้ยินแล้วรำคาญ ต่อไปนี้เขาเป็นแค่คนแปลกหน้า ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับฉันทั้งนั้น เมื่อเห็นท่าทีรังเกียจของซูเนียนฉิน พ่อบ้านก็ประหลาดใจมาก ต้องรู้ไว้นะว่า ซูเนียนฉินตลอด3 ปีมานี้ติดเจียงหยวนมาก ทั้งสองคนมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ทำไมจู่ๆถึงได้เกลียดเจียงหยวนขนาดนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซูเนียนฉินเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อบ้านฟัง พ่อบ้านฟังจบ ก็พูดกับซูเนียนฉินว่านี่อาจจะมีความเข้าใจผิดกันก็ได้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านทุกวันไม่เคยเห็นเลย